สวัสดีครับ มื้อนี้นี่ มาสูบปลาครับ สูบปลาสูบหลุม นี่ครับทีมงานพรานมีดคือเก่าครับพรานมีดหันมานะนี่เดี๋ยวตั้งเครื่องสูบอีตอกก่อน ก็เดี๋ยวตั้งเครื่องก่อนเนาะ ตั้งสูบตั้งสายพานก่อนครับ อยู่ตั้งไต่นู่นก็ กำลังน้ำสีแห้งแล้วล่ะกำลังเก็บบักหอยนำคางตะฟังอยู่ แต่กระตักสิมีปลาหลายปลาหน่อยบันไดเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันแหละครับบ่อนบุกบักบุกบักอยู่ เสาๆมืดเลยก็สิแห้งแล้วครับ ของก็เอามาพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วครับ
นี่ ฟังเสียงดูดิ อะไรสูง
เอาเดินเครื่องเต็มระบบแล้วครับที่นี่ โอ้ยเบิ่ง ปลาไหลเนาะครับ โอ้ย แบบ จับน้ำคางตะฟัง โอ้ มีแต่บักใหญ่ๆเลยปลาไหล คุณน่ะ พี่น้องเอ้ย 4-5 ตัวนี่ ตัวนึงคือจะเป็นโลเลยครับมีตัวยังงามเนาะ นี่ก็เดี๋ยวเบิ่ง การน้ำแห้งก็สิงุ่มต่อไป ว่าจะได้ ปลา หลายปานใด
น้ำเจอลงจากครอบโดยเลย
เท่กระสอบเนี่ย ใช่เท่กระสอบ
ปลาอย่าง โอ้ปลาหน่อยปลาเสื่อม นี่นะครับ ยังบ่ทันได้ล้างเนาะอยู่ในกระสอบอยู่ มันอยู่ในเข่ง ครับ นี่ตัวงามๆ แต่ก็ยังงุ่มบ่เสร็จมันไดเดี๋ยวจะลงไปงุ่มกันอีก
ลงมาตายก่อน เก็บปลา
โอ้ นี่แห้งแล้วครับแห้งแล้ว ปลาอยู่ครับปลาหน่อย ปลาหน่อยปลาคอก็มีครับปลาดุก เดี๋ยวก็จะงุ่มเนาะงุ่มให้เรียบร้อย มา โอ้ปลากด ว่าปลากดหายไปใส่เบิดมาอยู่สามมันเป็น ไปไทยก็โตใหญ่ดีครับ โอ้ยหอยจูบร้ายเถอะวะ หอยจูบ เออนี่ ตัวปลาเสื่อมพี่น้องเบิ้ง ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตอนแต่ละที่ก็ หลายเติบอยู่ครับ จะถึงไปย่ำหัวจู โอ้ย เสื่อม
เชื่อมนี่
ก่อน
เอาไป บ่นู้น
เว้ย
เอา
มาเพียงมา
เอาแป้งมัน
เอาปลาหน่อยเร็วๆทีเดียวเพิ่นละมั่งหาปลา
เออ
เอาแป้งมัน
ใหญ่น่ะ ไปอัน ลืมไปยังบ่
เออ ตอน จากที่แรกก็ แดงเบิดละให้มันจางซะก่อน มันจังสิติด
ทำไง เบิ่งครับโอ้
โอ้เขาบ่ไปยังดอก ตาที่แรก จะลั่นออกอยู่แล้วนะ
โอ้บีบตองไงครับ
ที่มันสิเจอครับ
บีบตองไงครับ
โอ้ปลาเข็ง
เบิ่งนะ
โอ้
<laughs> นี่กองเลยเอากู
เฮ็ดเออ ฟ้า
โอ้กว่าไม่นอนนี่แม่ง
แม่ปลาเข็ง
ก็ติดแล้ว
ความเป็นความ
มา
เนี่ยไหล
ทั้งวันเป็นลูก
นี่อย่างไรเนี่ย
คำจาหมดโลก เราที่จะเข้ามาครับอยู่กับใจเนี่ย
แง่งละนก เห็นนกกินมันสูบยังป่า
จิ้มมันน่าจิ้มเอาฟ้า
เฮ้ยปลาคนใหญ่ อ๋อยัง อ๋อจำขึ้นแล้ว
เอาใส่นี่ไปก่อน
แจ้งข้อมือแล้ว
นี่เดี๋ยวยกไป
ถือจานมาก็
ยังว่ามันยางยากไอ้ถอดกับตักกันแย่งเลย
ไปจังว่า เอาสมบูรณ์
เอาจาน
ถึงไม่กล้ากันแล้ว
มา
ดีอ่ะ ลูกเริ่มหลวมกว่า
ขวางน้ำไหลเขาเอาว่างมาได้ เอาว่างมันขวาง เพลงน้ำมาเฮ้ย มอมมอมเพื่อน
พูด ก็ไปเฮ็ดงานแล้วก็ว่างดอก ถ้าสิกินว่าได้
แม่นมอม ตัวเก้าถือทุกประเด็นที่หายเลยวะ
ส่งบ่ปุ้ยไป ปุ้ย
อืม
เราอยู่ไสไปเอาเรามาดิ
อย่างเดียว
เราอยู่ใส่ยันเรา
เฮ้ยไปเฮ็ดเรียนนี่กูมาเฮ็ดตังค์อยู่นั่น
เห็นแต่ขวดเปล่า
ที่เดียวเออ
เห็นแต่ขวดเปล่า ขวดผักใหญ่ด้วยเพื่อน
เอาปลาร้ามาก็ได้ครับ ข้าวเย็นมื้อวานก็ได้ดอก
กิน ยิบยิบเลยบ่
เออ จริง
ไอ้เหี้ยเว้ย
มอม มอม กดเอามอม สอนมันสอนเมื่อไหร่เลยแล้วมอมตอนนี้ต้องจับ
ถ้าปลากระย่างรุดสวิง
ใช่บ่ปุ้ยใช่บ่เพื่อน
เออ
ใช่นะ
เออ
ใช่
เว้ยมาเว้ย เว้ย
อ่ะ
สอนแล้วมึงสอนใส่ใส่เหรอ
ตอนใช้สวิงนี่ล่ะ
นี่บ่ น้องจะพาพี่ลงใต้
เว้ย
อืม
ตามมา
ปวดหลังมันเพื่อนเลย เอาไป
พอละ นี่เปิดน้ำลงมาอยู่
เดี๋ยวลงมา
เดี๋ยวมาได้พึ่งเลยประกอบอยู่
เออนั่นล่ะไล่ปลาข้อแล้วพุ่นละ
โอ้ยผ่านมีดก็ มือฉมังเลยครับงุ่มอยู่อย่างเดียวเลยถือไปขะแยงตอดไปสี่หาที่กัน ก็เดี๋ยวตังสิไปสรุป ผลงานปลาอยู่บ้านกัน ใส่เข่งใส่หยังขึ้นไปเนาะ โอ้ยตัวงามเติมเนาะ ตัวใหญ่เติบ ใส่ที่ละไอ้กระแป้งไป เอาพันวิจก
โอ้มันยาวเลยทีนี้ มึงไปจมเครื่องนี้
ปลาดุกกับปลาคอ
นั่นน่ะเทียบมึงไปจมดิ เห็นบ่มันมีห้อยบาทอยู่
ไปทางไหนไปทางค้อนคุณอีกวะ
เออ กระดูกก็บอกว่า
ให้
มีหัว
พันมีด
จกโลด
โจกว่าปลาดุกหมุดเขาขอน กับพันนอกพันนอกนี่โอ้ยพันนอกนี่เก่งครับ เรื่องสู่ปลานี่
มีหัว
แน่นอนว่า
แน่นอนเรื่องสู่ปลานี่เบิดตำบลหนองกี่ล่ะเรื่องสู่ปลาให้พันนอกไปเดี๋ยวเลย
ไป เอาอะไรมา
มีงูอะ
กระจกจับไปเรื่อยๆแล้วครับพอไปเรื่อย
มาดูกับปลาคอมันอยู่ในนี่
ขึ้นบ่ขึ้นบ่ความไห้อัน โยนลงหันตัว
มันสามอันด้วยเหรอ
นี่ครับ
มันมีแค่สองอัน
กะปลาที่ สูบมาเนาะงุ่มมากขึ้นมาเรียบร้อยแล้วโอ้
บอกของมัน
ตัวใส่โล่นี่หลายตัวเลยครับนี่
อันนึงอ่ะ
อันนี้แบบแยกปลาข้อไว้ เบิ่งไอ้นี่ส่วนปลาเข็งครับ
อันไหนจะวิ่งเหรอ
ปลาเข็งก็ได้หลายเติบ
เอออันนี้มันของแม่
ก็อยู่ในถังอีก ในถังกันอีกเนาะ ปลาเข็งมีแต่แม่ใหญ่ๆ โอ้อันนี้ เหมาสาเขาเนาะกับผ่านมีด เก็บของขึ้นมาก็มาเบิ่งปลากัน ยกนิ้วก่อน เรื่องปลาไหลเฮานี่มาตรฐานมาตรฐาน มาตรฐานไว้พี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮาละ
จับตัวใหญ่
ก็เห็นแต่ปลาเบิ่งกันก่อนเอาจับให้เขาเบิ่งเนี่ย ไอ้ผ่านมีดไอ้จับปลาไหลขึ้นโซ่จังหน่อย เอาตัวใหญ่ๆเลยเอ้ยจับบ่ได้เลยวะ โอ้ ใหญ่ใหญ่คักอีหลีครับปลาไหลตัวนี้แบบ ก็จิโลกลัวได้ไหมเบิ่งแบบกำนี่เบิ่งมือบ่เทพนี่กำก็ เต็มกำมือเลยโอ้ หมอสาเขามื้อนี้หมันหมานมันหมาน แต่เฮาก็ที่คัดแยกปลากันเนาะมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีแดดปานใด อากาศมันอึมๆครึม แต่ยกนิ้วโป้งนะเจ้าของสา นี่แหละครับนี่โตจริงเสียงจริงครับ ก็ โอ้เปื่อนมีแต่ขี้ตมกันเลยล่ะครับมื้อนี้ทั้งมวลทั้งมันกันล่ะนี่ ปลาก็ได้พอสมควร คอก็มีแต่ตัวงามๆ
บ่มีอยู่ในถุงหรือเปล่า
ก็มาคุยฮะ ก็มาคุยย่านที่เขาตัวใหญ่เด้อ
แรงมาข้ามาก็สิยากเนาะก็สิเก็บงัวเข้าคอกไปนำเลยทีเดียวครับนี่งัวก็เอามาผูกว่าหั่น เทิงสูบปลาเทิงเลี้ยงงัวไปนำ โอ้มื้อนี้บ่มีแดดดีเนาะน้ำตาลเนาะวันนี้ไม่มีแดดเลย ไหนยกนิ้วโป้งมาให้แฟนคลับดูหน่อย น่ะ งัวก็เลี้ยงคางไอ้อยู่ข้างน้องเฮานี่แหละ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไม้ลงไว้จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าพวกปลาน้อยมันก็มีอยู่ครับ ปลาน้อยมีหลายอยู่ ก็เลยเอาไม้ลงไว้นิดนึง แต่ทางพุ่นหม่อมปุ้ยขุดอยู่
ก่อน
ทางนี้หม่อมปุ้ยก็สิเป่งน้ำลงไปเนาะหม่อมนะ
มีนิดหน่อย ถ่ายรูปนิดหน่อย
มีถ่ายรูปนิดนึง นี่ ขุดแบบสิเป่งให้น้ำมันไหลลงสระครับ บ่ให้ไอ้ปลาน้อยที่เหลือนี่มันสิตาย ก็เลยสิเป่งน้ำไปเลี้ยงมันจักหน่อยหนึ่ง
จะให้ดี
นี่แหละหม่อมปุ้ย สุดยอดเลยหม่อมปุ้ย ไอ้ยกนิ้วให้แฟนคลับมึงเนี่ย
ก่อนจะถาม
เฮ้ย ร้องเพลงอย่างเดียวเลยนะหม่อมปุ้ย
ตลับเมตรไป
ฮ่องน้อยนี่ก็มีปลาเด้ครับนี่
ไว้
ถ้าว่างจังได๋ เดี๋ยวมาสูบกันอีกแน่นอนครับ